เมื่อสาวมัธยมหน้าใสมีผู้พิทักษ์เป็นอัศวินหนุ่มหล่อถึง 4 คน ที่มาคอยช่วยเหลือเธอในยามที่ยากลำบาก ติดตามความสนุกและความฟินไปกับหนุ่มๆ GOT7 ได้ในซีรีส์ Dream Knight เรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้สร้างมาจากนิยายและตัวละครต่างๆ ได้สมมุติขึ้นมานะคะ ดังนั้นแนะนำว่าอย่าหาเหตุผลกับที่มาที่ไปของตัวละครแต่อย่างใด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสาวน้อยหน้าใสวัยมัธยมคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจูฮันฮยองนางเอกของเรื่องนะคะคนนี้ เดิมทีนั้นนางเอกเป็นลูกคุณหนู แต่พ่อแม่เศรษฐีของเธอนั้นก็เสียชีวิตไปหมดทำให้เธอต้องใช้ชีวิตเพียงลำพัง เพื่อนในห้องจึงพากันบูลลี่เธอว่าเป็นเด็กเร่ร่อน เพราะตอนนี้ที่พักของเธอนั้นเป็นเพียงรถบัสคันใหญ่ ไม่มีบ้านเหมือนคนอื่นๆทั่วไปนางเอกถูกเพื่อนดูถูกเป็นลูกคุณหนูตกยาก และพากันแกล้งเธออยู่เสมอ แต่แน่นอนว่าตามสไตล์นางเอกสาวผู้มองโลกในแง่ดี จิตใจเข้มแข็ง ก็เลยไม่ถือสาโกรธเคืองเพื่อนๆแต่อย่างใด และในความโชคร้ายที่เข้ามาก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างที่นางเอกนั้นมีหนุ่มๆถึง 4 คนเป็นเหมือนอัศวินคอยพิทักษ์ปกป้องเธอ ยามเธอถูกรังแกก็จะได้หนุ่มๆเหล่านี้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แถมหนุ่มๆทั้ง 4 คนก็ยังมีพลังวิเศษอีกด้วย ต่อมาบนดาดฟ้าของโรงเรียนที่ที่นางเอกชอบมาสิงอยู่ เพราะไม่มีใครคบนั่นเองนางเอกก็ได้มาระบายอารมณ์เพื่อให้หายเครียดบ้างตะโกนด่าเพื่อนคนนู้นคนนี้เตะต่อยนู่นนี่พอรู้ดีว่าคงไม่มีใครได้ยินหรอกแล้วหนุ่มหล่อทั้ง4คนก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเธอนางเอกก็งงว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหน เธอไม่รู้จักพวกเขาสักหน่อยหนุ่มๆถึงกับถามว่าไม่รู้จักพวกเขาจริงๆเหรอเนี่ยซึ่งนางเอกก็ยังไม่รู้จักอยู่ดี และได้ไล่พวกเขาออกไปจากที่ของเธอ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมไป เธอจึงได้หลีกทางออกไปเอง ในโรงเรียนของนางเอกก็ยังมีไอดอลหนุ่มที่ชื่อว่าจูเนียร์นักร้องดาววงก็อตเรียนอยู่ด้วย ซึ่งมีสมาชิกในวงประกอบด้วยแบมแบมและยูคยอม เวลาพวกเขามาเรียนเนี่ยสาวๆก็พากันกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ และนางเอกของเราก็แอบปลื้มจูเนียร์เหมือนสาวๆทั่วไปนั่นแหละนางเอกอดคิดถึงเรื่องราวเมื่อ 6 เดือนก่อนไม่ได้ ตอนที่เธออยู่ในโรงยิมดันแอบเห็นจูเนียร์กำลังซ้อมเต้นอยู่อย่างขมักเขม้นตั้งแต่นั้นมาเธอจึงแอบปลื้มเขาสี่หนุ่มผู้พิทักษ์ของนางเอกก็โผล่มาท่ามกลางผู้คนที่กำลังกรี๊ดกร๊าดไอดอลกันอยู่ด้วยเจบีจึงถามนางเอกว่าชอบไอดอลหนุ่มคนนี้เหรอนางเอกก็บอกว่าเลิกกวนเธอสักทีเถอะพวกหนุ่มๆที่เห็นนางเอกชอบจูเนียร์จึงแกล้งเธอด้วยการผลักให้ล้มลงไปทับตัวจูเนียร์พอดีโอ้แม่เจ้าโดนตรงนั้นด้วยจุกไปเลยอะซีนางเอกก็ต้องอับอายขายหน้ากันอีกนักข่าวก็พากันลงข่าวแสดงว่าสาวผู้ทำลายความบริสุทธิ์ของจูเนียร์เป็นใครกันนะ แน่นอนว่าชีวิตของนางเอกอยู่ไม่สงบแน่ในโลกออนไลน์สาวๆแฟนคลับต่างพากันแสดงความคิดเห็นต่อว่านางเอกนางเอกอดบ่นไม่ได้ว่านี่คงทำให้เธอไม่มีใครคบอีกแน่ๆที่เป็นแบบนี้เพราะพวกหนุ่มๆประหลาดนั่นแท้ๆแล้วก็หลับไปแต่พอรุ่งเช้านางเอกตื่นขึ้นมาก็ต้องช็อกสุดขีดเมื่อหนุ่มๆประหลาดทั้ง4คนดันมานอนอยู่ข้างๆเธอด้วยนางเอกตื่นขึ้นมาโวยวายถามว่าพวกนายมาทำอะไรกันเป็นโจรลามกหรือเปล่าเนี่ยทำไมมานอนกับฉันได้ล่ะพวกเขาก็แซวว่าเคยเจอโจรลามกหล่อขนาดนี้หรือไง แถมยังบอกนางเอกว่าทำอย่างกับพวกเราไม่เคยนอนด้วยกันอย่างนั้นแหละไม่รู้จักพวกเราจริงๆหรือเนี่ยนางเอกก็งงไปหมดแล้วว่าอะไรกันเนี่ยแล้ว JB หนึ่งในหนุ่มๆทั้ง4คนก็บอกว่านางเอกสายแล้วนะให้รีบไปโรงเรียนเถอะนางเอกก็รีบแต่งตัวมาเรียนระหว่างทางที่มาโรงเรียนก็เจอพวกสาวๆแฟนคลับก๊อตมารุมทำร้ายอีกจากข่าวที่เกิดขึ้นนั่นแหละแหมซวยได้อีกแล้วนะเนี่ยนางเอกวิ่งหนีพวกนั้นจนไปล้มลงกลางถนนพอดีแล้วก็มีรถพุ่งเข้ามาหาเธอโชคดีมากที่พวกหนุ่มๆผู้พิทักษ์มาช่วยนางเอกไว้เมื่อมาถึงที่โรงเรียนเจนี่ยายผมชมพูคนนี้ดูเหมือนจะเป็นหัวโจกพาเพื่อนๆมารุมต่อว่านางเอกแหมตอนนี้กลายเป็นดาวดังแล้วนะเพราะพวกหนุ่มๆที่เธอควงไปไหนมาไหนนี่ไงทำกับจูเนียร์แบบนั้นแล้วยังจีบผู้ชายไปทั่วอีกนะแผนสูงจริงๆพวกหนุ่มผู้พิทักษ์เห็นนางเอกโดนต่อว่าแล้วไม่ตอบโต้อะไรเลยกะจะแกล้งพวกนั้นคืนให้นางเอกเลยต่อว่าพวกหนุ่มๆว่าทำแบบนี้จะยิ่งไม่มีใครอยากคบกับเธอพวกหนุ่มๆก็บอกว่าแค่อยากช่วยนางเอกนะแต่เธอก็บอกให้พวกเขาเลิกยุ่งกับเธอสักทีเหตุผลที่เจนี่ไม่ชอบขี้หน้านางเอกก็คือเธอกับนางเอกนั้นตั้งแต่เด็กก็ถูกเปรียบเทียบกันมาตลอดนางเอกได้แสดงเป็นเจ้าหญิงส่วนเธอนั้นในตอนเด็กได้เล่นเป็นแม่มดต่อมาเมื่อโตขึ้นหนุ่มรุ่นพี่ที่เธอแอบชอบดันไปชอบนางเอกอีกแถมนางเอกยังเรียนเก่งมากได้ที่หนึ่งตลอดจนแม่ของเจนี่ต้องเปรียบเทียบให้เธอฟังเสมอและนี่ก็เลยกลายเป็นปมในใจของเจนี่ตั้งแต่นั้นนางเอกเข้าไปหลบพวกนักเรียนสาวๆในห้องน้ำแต่ก็ยังโดนตามไปราวีไม่เลิกคราวนี้หนุ่มผู้พิทักษ์ของนางเอกเริ่มทนพฤติกรรมแย่ๆของพวกสาวๆไม่ไหวจึงได้ใช้พลังวิเศษจัดการพวกเธอแล้วก็พาพวกนั้นทั้งหมดมาขอโทษนางเอกถึงที่พักเมื่อพวกนั้นขอโทษนางเอกเสร็จนางเอกก็เข้าใจว่าที่พวกเธอทำไปทั้งหมดก็เพราะชอบจูเนียร์เหมือนกันเธอจึงไม่ถือสาเอาโทษอะไรแล้วก็บอกให้พวกนั้นกลับไปนางเอกก็ขอบคุณพวกหนุ่มผู้พิทักษ์ของเธอแล้วก็บอกว่าเสร็จธุระแล้วพวกนายก็กลับไปได้นะแต่หนุ่มๆก็พยายามจะเข้าไปในรถบ้านของนางเอกซึ่งพวกเขาก็บอกว่าที่นี่คือบ้านของพวกเรานางเอกก็เถียงว่านี่มันบ้านของเธอต่างหากแล้วก็รีบไล่พวกเขาไปหนุ่มๆก็บอกว่าเธออยู่คนเดียวอันตรายนะอีกอย่างพวกเขาก็มาช่วยแต่นางเอกก็ยังไม่ยอมและจะไล่พวกเขาไปจู่ๆป้าที่ไม่ได้เจอกันนานมากของนางเอกซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของแม่นางเอกโทรมาบอกว่าลูกชายของเธอจะมาที่เกาหลีจึงบอกให้พวกเขานั้นมาที่บ้านของนางเอกฝากนางเอกดูแลด้วยนางเอกจึงเข้าใจว่าพวกเขาคือลูกของป้าที่ฝากฝังมาแต่ทำไมถึงพากันมาเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้แต่ถึงยังไงเธอก็ไม่ได้รู้จักสนิทกับป้าคนนั้นเท่าไหร่และแม่ของเธอก็เสียไปแล้วเธอคงไม่สะดวกใจที่จะให้พวกเขาพักอยู่ด้วยพวกหนุ่มๆที่ได้ยินแบบนั้นจึงบอกว่าขอนอนข้างนอกก็แล้วกันนางเอกก็ใจดีเห็นว่ามันมืดแล้วจึงให้พวกเขานอนพักอยู่ข้างนอกแค่คืนเดียวต่อมานางเอกก็เอาวิดีโอที่ถ่ายกับแม่ออกมาดูแล้วก็เผลอหลับไปด้วยความคิดถึงแม่รุ่งเช้าตื่นมาก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อหนุ่มๆเข้ามาในรถบ้านของเธอเพราะพวกเขาหิวกันมากไม่มีอะไรกินนางเอกก็บอกว่าก็เธอไม่มีเงินไม่ได้ซื้อของกินตุนไว้เลยพวกหนุ่มๆจึงคิดวิธีไปเปิดหมวกเต้นโชว์ริมถนนเพื่อแลกเงินการแสดงของหนุ่มๆนั้นเป็นที่สนใจมากนางเอกจึงได้เงินมาเยอะเลยหลังจากนั้นทั้งหมดจึงพากันไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตนางเอกของเราก็เรียกได้ว่าเป็น fan service ตัวยงเมื่อเห็น shelf ของที่วง GOT เป็นพรีเซนเตอร์จัดไม่สวย เธอก็รีบไปจัดใหม่ให้สวยงามขึ้นแถมยังไล่ JB นั้นไปช่วยจัดอีกด้วยเมื่อกลับมาถึงรถบ้านพวกหนุ่มๆก็บอกให้นางเอกไปนอนพักส่วนพวกเขาก็ไปจัดแจงทำของกินมาให้นางเอกแต่ดันไปเล่นกันอยู่ในรถจนไปทำกล้องวิดีโอของนางเอกพังนางเอกได้ยินเสียงดังจึงได้เข้ามาดูก็พบว่าพวกเขาทำกล้องวิดีโอของเธอพังแล้วเธอก็เสียใจมากพวกเขาขอโทษนางเอกและบอกว่าจะซ่อมให้นางเอกก็บอกว่าขอโทษแล้วมันจะจบเหรอพวกนายทำให้ฉันไม่ได้เห็นหน้าแม่อีกทีนี้จะทำยังไงล่ะพูดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไล่พวกเขาออกจากรถบ้านแถมเอาน้ำมาสาดอีกด้วยเมื่อร่างของพวกหนุ่มๆโดนน้ำก็สลายไปนางเอกนั่งร้องไห้ที่กล้องพังหันไปเห็นตุ๊กตาทั้ง4ตัวของเธอซึ่งมันดันเปียกซะงั้นจึงได้นำพวกมันออกไปตากจริงๆแล้วหนุ่มทั้ง4คนก็คือตุ๊กตาของนางเอกนั่นเองซึ่งประกอบไปด้วยแจ็คสันยองแจ JB แล้วก็มาร์คต่อมาที่โรงเรียนวันนี้พวกไอดอลวงจูเนียร์ก็มาเรียนกันด้วยในโรงยิมจูเนียร์แอบมากระโดดที่ม้ากระโดดซึ่งเขาบังเอิญเจอกับนางเอกแล้วก็จำได้ว่าเธอคือคนที่ตกเป็นข่าวกับเขานางเอกรีบขอโทษเขาเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยนางเอกถามว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะเขาก็บอกว่าให้เงียบๆอยากจะหลบเด็กๆคนอื่นในโรงเรียนเมื่อจูเนียร์เห็นนางเอกต้องยกอุปกรณ์คนเดียวจึงคิดจะช่วยเธอยกแล้วก็คุยกับนางเอกอย่างเป็นกันเองว่าอยู่ม.5 ใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกันนะระหว่างที่ยกอุปกรณ์อยู่จูเนียร์ได้ยินเสียงคนอื่นๆจะมาที่นี่เขาจึงรีบหลบแล้วก็ทิ้งอุปกรณ์นั้นลงจนโดนเท้านางเอกเลยทำให้นางเอกต้องขาเจ็บจนต้องใส่เฝือกนางเอกของเราก็จะเป็นพวกกระดูกอ่อนแอกว่าชาวบ้านเขาอยู่ด้วยคราวนี้เวลามาเรียนก็ต้องกระเพกกระเพกมาเรียนแล้วก็เป็นพวกหนุ่มหล่อผู้พิทักษ์อีกนั่นแหละมาช่วยพยุงเธอไว้ไม่ให้ตกบันไดตอนช่วยพยุงนางเอกนางเอกก็เกือบจุ๊บกับ JB ด้วยแหมดูไปก็แอบอิจฉานางเอกอยู่นะเนี่ยแล้ว JB ก็ให้นางเอกขี่หลังเขากลับมาที่พักและได้บอกกับนางเอกว่าเอากล้องไปซ่อมให้แล้วนะซึ่งพวกหนุ่มๆก็ต้องงอนง้อเจ้าของร้านซ่อมอยู่นานกว่าเขาจะยอมซ่อมให้เพราะกล้องมันเก่ามากแล้วรุ่นนี้แทบไม่มีอะไรเลยแต่พอเจ้าของร้านนั้นหลงเสน่ห์พวกหนุ่มๆเข้าจึงได้รับปากว่าจะซ่อมให้ได้เมื่อมาถึงที่รถบ้านพวกหนุ่มๆที่เห็นนางเอกขาเจ็บจึงจัดการดูแลเธอเป็นอย่างดีแล้วสามหนุ่มก็ชิ่งออกไปเที่ยวปล่อยให้ JB นั้นดูแลนางเอกอยู่คนเดียวทั้งสองคนจึงได้ทำข้าวยำกินกันระหว่างทำก็เถียงกันตลอดใส่นู่นใส่นี่แต่ปรากฏว่ามันดันอร่อยซะงั้นทั้งคู่จึงได้ผัดกันป้อนอย่างน่ารักเชียวส่วนแจ็คสันที่มาซื้อโอเด้งบังเอิญเจอเข้ากับเจนนี่เธอได้รีบไล่เขาไปเพราะไม่อยากให้เขาเห็นเธอในสภาพนี้แถมยังขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังด้วยนางเอกกับ JB ก็คุยกันเธอบอกให้เขาเขียนบนเฝือกเธอเหมือนคนอื่นแต่ JB ก็บอกว่ามีแต่พวกเด็กอนุบาลเท่านั้นเขาทำกันนางเอกจะเข้าห้องน้ำจึงได้บอกให้เขาช่วยพยุงเธอไปหน่อยจังหวะที่ลุกขึ้นทั้งคู่ก็เกิดล้มลงไปจนเกือบจะจุ๊บกันนางเอกที่นอนอยู่บนตัวเขาก็ออกอาการหวั่นไหวพอเพื่อนๆกลับมาทั้งคู่ก็รีบผละออกจากกันทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าแค่นอนดูดาวเฉยๆเพื่อนๆจึงแซวทั้งคู่ว่าทำตัวแปลกๆนะแถมนางเอกยังหน้าแดงมากอีกด้วยเธอจึงรีบบอกว่าไม่มีอะไร เพื่อนๆก็ยังแซวต่อว่ามีอะไรปิดบังพวกเขาหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าแอบกินอะไรกันนางเอกคิดถึงตอนที่เกือบจะจูบกับ JB แล้วก็เตือนตัวเองว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุอย่าคิดมากส่วน JB นั้นก็แอบนอนยิ้มอยู่คนเดียวในขณะที่เพื่อนๆหลับกันหมดแล้วต่อมาที่โรงเรียนมีประกาศประกวดการเต้นทีมที่ได้ที่1จะได้ร่วมแสดงกับวงก๊อตนางเอกเห็นก็อยากสมัครบ้างแต่พอนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ขาเดี้ยงอยู่ก็ฝันสลายแล้วก็เดินไปเจอกับมีซอนซึ่งเธอเคยชวนมีซอนมาเป็นคู่เต้นประกวดด้วยกันเจนี่ก็เข้ามาขัดคอนางเอกว่าเต้นไม่ได้เรื่องยังจะมาชวนคนอื่นอีกซึ่งก่อนหน้านี้มีซอนเคยรับปากจะเต้นคู่นางเอกและนางเอกบอกว่าจะยกเงินรางวัลทั้งหมดให้กับมีซอนเพราะเห็นมีซอนนั้นจะหาทุนไปเรียนต่อส่วนเธอนั้นขอแค่ได้ร่วมแสดงกับวงก๊อตก็พอใจแล้วแต่ตอนนี้เจนี่บอกว่ามีซอนเปลี่ยนใจมาเต้นคู่กับเธอแล้วมีซอนรีบแก้ตัวว่าก็นางเอกมีเรื่องกับจูเนียร์ซึ่งครั้งนี้เขาเป็นกรรมการตัดสินด้วยหากเธอคู่กับนางเอกคงไม่ชนะแน่ๆจูเนียร์คงไม่ให้คะแนนเธอเจนี่จึงได้รีบล้อนางเอกว่าไม่มีใครอยากอยู่ทีมเธออีกแล้วเพราะเธอมันเต้นไม่ได้เรื่องยังไงล่ะพวกหนุ่มๆผู้พิทักษ์นางเอกรีบเข้ามาช่วยนางเอกแล้วก็บอกว่านางเอกจะอยู่ทีมเดียวกับพวกเขาเจนี่ก็เลยแซะต่อว่าต้องตั้งชื่อทีมว่าทีมห่วยเต้นไม่ได้เรื่องด้วยนะแล้วก็ท้านางเอกว่ามาดูกันว่าใครจะชนะนางเอกหนีพวกหนุ่มๆมานั่งคิดเรื่องการประกวดเต้นคิดถึงคำพูดของแม่ว่าถ้าเราฝึกเราตั้งใจก็ต้องทำได้แน่ๆเพราะตอนเด็กๆนางเอกก็เคยขาเดี้ยงเหมือนกันแต่ตอนนั้นมีแม่คอยสอนและให้กำลังใจเธอเจบีมาตามหานางเอกแล้วก็บอกว่าอย่าคิดมากเขาจะช่วยเธอเองถ้าเธอคิดว่าทำได้ทุกอย่างก็ต้องทำได้นางเอกรู้สึกงงว่าคำพูดพวกนี้เขารู้ได้ยังไงเหมือนที่แม่เธอเคยพูดเลยเขาเป็นใครกันนะนางเอกคิดถึงเรื่องที่เธอนั้นโดนป้าโกงเงินไปหมดหลังจากครอบครัวเธอประสบอุบัติเหตุพ่อกับแม่เสียชีวิตป้าแอบพิมพ์ลายนิ้วมือของเธอจนเธอไม่เหลืออะไรและต้องมาอยู่ในรถบ้านแบบนี้แล้วก็กลายเป็นคุณหนูตกยากที่โดนเพื่อนๆบูลลี่ตลอดยังไม่พอหนำซ้ำเธอยังโชคร้ายเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกด้วยทำให้เธอนั้นหกล้มอยู่บ่อยๆและต่อไปมันอาจหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นอาจเดินไม่ได้แค่คิดก็แทบบ้าอยู่แล้วนางเอกได้แต่เตือนสติตัวเองว่าต้องไม่เป็นไรนะและนางเอกก็ยังไม่รู้ว่ามีพวกเขาที่อยู่ข้างๆเธอคอยช่วยเหลืออยู่เสมอก็คือตุ๊กตาที่เธอแขวนมันไว้ที่กระเป๋านักเรียนนั่นเองซึ่งพวกเขากลายมาเป็นอัศวินคอยพิทักษ์นางเอกต่อมาเมื่อนางเอกถอดเฝือกขาแล้วก็มาซ้อมเต้นกับพวกหนุ่มๆแต่ดูเหมือนว่าท่าเต้นของนางเอกนั้นมันยังไม่ได้เรื่องนางเอกก็อ้างว่าเพราะขาเธอเพิ่งหายเจ็บนี่นาจะให้เต้นเก่งตั้งแต่เกิดได้ยังไง JB จึงได้บอกให้นางเอกเริ่มตั้งแต่ฝึกกล้ามเนื้อขาก่อนส่วนวันนี้ที่โรงเรียนจูเนียร์ก็มีถ่ายรายการอยู่กับไอดอล1วันและดูเหมือนจูเนียร์นั้นจะไม่มีเพื่อนเลยผู้จัดรายการจึงถามว่ามีเพื่อนสนิทบ้างไหมเนี่ยเมื่อนางเอกเดินผ่านมาเขาจึงรีบบอกว่านางเอกนี่แหละเป็นเพื่อนของเขานางเอกก็ยิ้มเลยเพราะแอบปลื้มเขาอยู่แล้วเมื่อจูเนียร์รู้ว่านางเอกจะลงแข่งประกวดเต้นเขาจึงเสนอตัวว่าจะช่วยสอนเธอเต้นด้วยแล้วก็ทำท่าสอนเต้นโชว์เพื่อนๆเจบีเห็นเขาก็ออกอาการหึงปะเนี่ยออกตัวว่าต้องเต้นแบบนี้ตะหากจูเนียร์เห็นแบบนั้นจึงได้ท้าดวลกับกลุ่มของ JB เต้นแข่งกันซะเลยนางเอกรีบห้ามทั้งสองกลุ่มเอาไว้แต่ดูเหมือนจะไม่ทันซะแล้วทั้งสองกลุ่มก็ดวลเต้นกันอย่างมันไม่มีใครยอมใคร ต่อมาทางรายการยังตามถ่ายจูเนียร์เข้ามาในห้องเรียนอีกด้วยนางเอกเห็นจูเนียร์ไม่อยากถ่ายต่อจึงทำเป็นแกล้งล้มให้เขาช่วยพยุงเธอแล้วทั้งคู่ก็วิ่งหนีพวกจัดรายการไปแอบหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่งนางเอกก็แอบดีใจที่ได้ใกล้ชิดกับไอดอลหนุ่มที่เธอแอบปลื้มแถมเขายังขอบใจเธอที่พามาหลบอีกด้วยและได้ให้พัดลมเล็กๆกับเธอเป็นของขวัญแล้วทั้งคู่ก็เล่นเกมทายคำถามฆ่าเวลากันอย่างน่ารักเมื่อทั้งคู่ไม่ได้ยินเสียงคนอื่นๆตามหาอีกจึงได้แอบออกมาและดันมาเจอเข้ากับ JB ที่ตามหานางเอกอยู่ JB โกรธที่จูเนียร์พานางเอกไปเพราะห่วงที่เธอนั้นขาเพิ่งหายเจ็บเขาจึงได้ใช้พลังวิเศษหยุดจูเนียร์ไว้และรีบพานางเอกออกมาจูเนียร์จึงได้รู้ความจริงว่าเขาไม่ใช่มนุษย์เมื่อจูเนียร์รู้ว่า JB ไม่ใช่มนุษย์จึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนของเขาทั้งสองคนและทั้งหมดก็วางแผนกันว่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริงด้านนางเอกก็ยังคงไม่ตั้งใจฝึกซ้อมเอาแต่อ้างว่าขาไม่มีแรงจน JB นั้นออกอาการเซ็งที่เห็นนางเอกไม่ตั้งใจเอาซะเลยเขาก็เลยงอนไม่ยอมฝึกซ้อมกับนางเอกอีกต่อมาแบมบัมเพื่อนของจูเนียร์ก็มาตีสนิทชวนแจ็คสันและมาร์คออกไปเที่ยวแล้วก็ล่อให้พวกเขาใช้พลังออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ใช่มนุษย์ด้านยูคยอมก็แยกไปคอยแกล้งยองแจเพื่อให้เขาใช้พลังออกมาพิสูจน์ว่าไม่ใช่มนุษย์เหมือนกันต่อมานางเอกก็กลับมาฝึกซ้อมเต้นคราวนี้เธอวาดท่าประกอบต่างๆเพื่อให้จำง่ายขึ้น JB ก็มาขอโทษนางเอกที่เขาหงุดหงิดใส่เธอและได้เอาบัตรคอนเสิร์ตของนักเต้นคนดังมาให้นางเอกด้วยเพื่อทำให้นางเอกมีกำลังใจมากขึ้นทั้งคู่ก็คืนดีกันส่วนจูเนียร์ก็โผล่มาที่ดาดฟ้าทักทายนางเอกถามว่าซ้อมเต้นไปถึงไหนแล้วนางเอกก็ยังได้บอกว่าเธอจำเทคนิควาดรูปท่าเต้นต่างๆมาจากเขาด้วยนะตอนที่เธอแอบเห็นเขาฝึกซ้อมจูเนียร์จึงได้ชวนนางเอกกลับบ้านด้วยกันในตอนเย็นเมื่อถึงตอนเย็น JB ก็ไม่ยอมให้นางเอกกลับกับจูเนียร์2คนจนเขาต้องถามว่านายเป็นอะไรกับเธอ JB ก็บอกว่านายไม่ต้องรู้หรอกนางเอกจึงรีบบอกว่าก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนี่แหละแล้วก็ชวนไปด้วยกันทั้งหมดเมื่อมาถึงรถบ้านของเธอเธอก็ชวนจูเนียร์เข้าไปซะดิบดีแต่ JB ก็ขัดคอว่าเข้าไปไม่ได้เพราะนี่มันเป็นบ้านของผู้หญิงที่อยู่คนเดียวมันน่าเกลียดนะแล้วก็ไล่ให้เขารีบกลับไปซะฝั่งเพื่อนของจูเนียร์ก็โทรมารายงานว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วคือพิสูจน์ได้แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์เมื่อนางเอกออกมาจากรถบ้านเธอก็ไม่เห็น JB และจูเนียร์อีกเมื่อจูเนียร์รู้ความจริงว่าพวกหนุ่มทั้ง4คนคืออัศวินผู้พิทักษ์ของนางเอกจึงได้บอกว่าไม่ใช่มีแต่พวกนายนะที่เป็นนั่นหมายความว่าจูเนียร์และเพื่อนก็เคยเป็นอัศวินผู้พิทักษ์เหมือนกันซึ่งพวกอัศวินผู้พิทักษ์เกิดมาจากน้ำตาแห่งความหมดหวังและถ้าน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาพวกเขาก็จะตายจูเนียร์รีบบอกว่าเมื่อไหร่ที่น้ำตาแห่งความสุขของนางเอกไหลออกมาพวกนายก็จะตายวิธีที่จะไม่ให้ตายก็มีอยู่ทางเดียวก็คือต้องหักหลังนางเอกก่อนแล้วพวกนายก็จะกลายเป็นมนุษย์จูเนียร์ก็ได้คิดถึงเรื่องของตัวเองที่เขาเลือกที่จะเป็นมนุษย์จึงได้หักหลังเจ้านายของตัวเองเจบีอดถามไม่ได้ว่าถ้าเขาหนีจากนางเอกไปแล้วเธอจะเป็นยังไงจูเนียร์ก็บอกว่าพวกนายจะไม่ได้เห็นเธออีกตลอดไป จูเนียร์ยังคงเสียใจอยู่ตลอดกับสิ่งที่เขาเลือกที่จะเป็นมนุษย์และปล่อยให้เจ้านายของตัวเองตาย หลังจาก JB ได้ยินแบบนั้น เขาจึงกลับมาหาจูเนียร์อีกครั้ง เพื่อถามว่าเรื่องที่เขาพูดมันเป็นยังไงกันแน่ หากพวกเขาหนีไปจากนางเอกจะไม่สามารถเจอเธออีกได้ตลอดไปจริงไหม จูเนียร์ก็ย้อนว่าถ้านายไม่เชื่อก็ลองทำดูสิ แต่ก็บอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เธอไม่ต้องตาย ลีลาเยอะจน JB ชักโมโห จูเนียร์จึงบอกว่าไม่พวกนายตาย เธอก็ต้องตายต้องเลือกเอา แล้วก็คิดว่ายังไง JB ก็ต้องเลือกเหมือนกับเขา เขาเลือกไม่ผิดแน่ๆ ต่อมาทั้ง4หนุ่มก็คิดไม่ตกว่าจะเอายังไงดี จะทิ้งนางเอกไปดีไหม แบมแบมมาชวนมาร์คไปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยกัน ทั้งคู่เล่นเข้าขากันมาก เล่นกันอย่างสนุกทำให้มาร์คเริ่มอิจฉาที่แบมแบมได้ใช้ชีวิตสนุกแบบมนุษย์ทั่วไปได้ ยองแจก็แอบมาเล่นเปียโน ซึ่งดูเหมือนนั่นจะเป็นความฝันของเขา ส่วนแจ็คสันก็มาช่วยเจนนี่ขายโอเด้ง เธอขอบคุณเขาที่ไม่เอาเรื่องของเธอไปบอกใคร และดูเหมือนแจ็คสันจะชอบเจนนี่เขาแล้ว ในขณะที่แม่ของเจนนี่ขอให้เขาเป็นเพื่อนกับเธอตลอดไป ในใจของแจ็คสันก็แอบเศร้า เพราะนั่นคงเป็นไปไม่ได้ หากเขายังเป็นแค่ตุ๊กตาผู้พิทักษ์ของนางเอก หนุ่มทั้ง4คนหายไปไม่ยอมมาซ้อมเต้นกับนางเอก เธอเลยต้องซ้อมเต้นอยู่คนเดียว แต่ก็มี JB ที่แอบมองเธออยู่ตลอดด้วยความเป็นห่วง นั่นเพราะจริงๆแล้วเขาแอบชอบเธอนั่นเอง เขารู้สึกปลื้มมากที่นางเอกตอนเด็กๆเคยบอกว่าชอบตุ๊กตา JB ที่สุด ต่อมาจูเนียร์ก็มาหาพวกหนุ่มๆทั้ง4คน โดยบอกอีกว่าเขาลืมบอกไปอย่างว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งหนีไปจากนางเอก นางเอกก็ต้องตาย เพราะพวกนายนั้นเป็นอัศวินในร่างเดียวกัน หลังจากนั้นพวกหนุ่มๆทั้ง4คน มี3คนที่ตัดสินใจอยากไปจากนางเอก เพราะพวกเขาอยากเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตตามใจต้องการได้ มีเพียง JB ที่ตัดสินใจจะอยู่ข้างนางเอก เขาจึงได้ขอให้เพื่อนๆเลือกเหมือนกับเขา แต่เพื่อนๆก็บอกว่ายังอยากเป็นมนุษย์ JB จึงบอกว่าถ้าทำแบบนั้นนางเอกจะตาย เพื่อนก็บอกว่ายังไงมนุษย์ทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้ว ยังไงนางเอกก็ต้องตาย นั่นทำให้ JB โกรธมากและได้ชกต่อยกับเพื่อนๆ ดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนที่พวกของจูเนียร์วางเอาไว้ เมื่อพวกหนุ่มๆกลับมาที่รถบ้านนางเอกก็ต้องแปลกใจที่เห็นหน้าพวกเขายังกลับไปหาเรื่องใครมา เมื่อถาม JB เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรทำให้นางเอกเป็นห่วงและรู้สึกไม่สบายใจมาก แล้วก็มานั่งคุยกับตุ๊กตาของเธอว่า เพราะมีพวกนายนี่แหละ จึงทำให้เธอไม่เหงา ไม่ได้รู้สึกว่าอยู่คนเดียว ช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันทำให้เธอมีความสุขมาก หนุ่มๆก็แอบได้ยินสิ่งที่นางเอกพูด ต่อมาสามหนุ่มที่อยากเป็นมนุษย์ก็ยังคิดไม่ตกว่าจะทิ้งนางเอกไปดีไหม ทั้งที่เธอก็เป็นห่วงพวกเขา JB จึงบอกกับเพื่อนๆว่าเขายังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เพื่อนจึงบอกว่าเขาห่วงแต่ความรู้สึกของนางเอก แต่ไม่ห่วงความรู้สึกของเพื่อน JB จึงบอกว่าก็พวกเราเกิดมาเพื่อปกป้องเธอไม่ใช่หรอ แล้วก็คุกเข่าขอร้องเพื่อนๆ โดยบอกว่าเขาเองก็กลัวเหมือนกันที่จะต้องหายไปจากโลกใบนี้ และสิ่งที่พวกนายเลือกเขานั้นก็เข้าใจ เพื่อนก็ถามว่าถ้าเข้าใจแล้วทำไมนายยังทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าการไม่มีเธอทำให้รู้สึกกลัวมากกว่า หากเธอต้องตายเขายอมหายไปเป็นฟองอากาศซะเองดีกว่า จูเนียร์ที่แอบได้ยิน JB พูดแบบนั้นก็รู้สึกแค้นใจ และย้อนคิดถึงเรื่องของตัวเอง เขาเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ของสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นนักเขียนชื่อดัง และเป็นลูกคุณหนู แล้ววันหนึ่งเธอก็เกิดมีคนรัก เธอตัดสินใจหนีตามชายคนรักไป จูเนียร์ที่แอบหลงรักเธอกลับรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเคียงข้างเธอได้ เพราะเขาไม่ใช่มนุษย์ และความรักที่เขามีให้กับเธอนั้นมันไม่มีค่าเลย เมื่อเธอเลือกเคียงข้างชายที่รัก ความรู้สึกนั้นทำให้เขาตัดสินใจไม่ช่วยเหลือเธอ หลังจากนั้นชายที่รักก็ถูกพรากจากเธอไป นักเขียนคนนั้นจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย นั่นทำให้จูเนียร์เสียใจมากที่เขาเลือกที่จะทิ้งเธอทำให้เขาได้กลายเป็นมนุษย์ และยังหลอกตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นมันไม่ได้ผิด ทั้ง3หนุ่มแจ็คสัน ยองแจ และมาร์คกลับมาที่รถบ้าน ก็คิดถึงความดีที่นางเอกคอยเป็นห่วงพวกเขา และคิดได้ว่าเหตุผลที่พวกเขาเกิดมา ก็เพื่อเป็นอัศวินพิทักษ์นางเอก จึงได้กลับไปหาเจบีและกลับไปซ้อมเต้นกับนางเอกเหมือนเดิม และอยู่เคียงข้างเธอ แต่แล้วก็ดันไปเห็นจูเนียร์ที่โผล่มาหานางเอก แล้วเขาก็ขอคบกับนางเอก ซึ่งแน่นอนว่านางเอกที่แอบปลื้มจูเนียร์อยู่แล้วก็ไม่ปฏิเสธ จูเนียร์จึงได้บอกกับหนุ่มๆว่าเขากับนางเอกกำลังจะไปเดทกัน ต่อมานางเอกก็ไปเดทกับจูเนียร์แต่ก็ต้องเดทแบบลับๆหลบๆซ่อนๆ เพราะจูเนียร์นั้นเป็นไอดอลคนดัง ไปไหนก็มีแต่คนคอยมองแอบถ่ายรูป จะมากินข้าวก็ไม่ได้กิน จนนางเอกออกอาการเซ็งๆ แต่เธอก็เข้าใจว่าการเดทกับคนดังมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ นางเอกอดถามจูเนียร์ไม่ได้ว่าทำไมถึงชอบเธอ แต่เขาก็ไม่ตอบ กลับถามนางเอกกลับไปบ้างว่าทำไมเธอถึงชอบเขา เป็นเพราะเขา perfect ใช่ไหม เธอก็บอกว่าที่ชอบนายเพราะนายขยัน เคยแอบเห็นตอนซ้อมเต้น เขาก็บอกว่าใครๆก็ขยันทั้งนั้นแหละ การเป็นไอดอลมันไม่ง่ายหรอกนะ เธอเลยบอกว่านายคงอยากมีชีวิตที่ดีๆใช่ไหม อยู่อย่างไม่ผิดหวัง นายถึงดูตั้งใจมาก หลังจากที่เห็นจึงคิดว่าจะคอยให้กำลังใจนายนะ และสัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่นแบบนาย จะได้ไม่เสียใจที่เกิดมาสักครั้ง เพราะแบบนั้นก็เลยชอบนายยังไงล่ะ หลังจากที่ได้ยินนางเอกพูดแบบนั้น จูเนียร์ก็รู้สึกซึ้งใจมาก และเหมือนกับเขาจะตกหลุมรักเธอเข้าจริงๆซะแล้ว แม้ตอนซ้อมเต้นก็ยังอดอมยิ้มกับคำพูดของเธอไม่ได้ เมื่อกลับมาถึงรถบ้าน เจบีอดถามนางเอกไม่ได้ว่าไปเดทมาเป็นยังไงบ้าง แต่นางเอกก็บอกไปว่าก็งั้นๆแหละ แล้วก็ขอตัวรีบกลับเข้าบ้าน เจบียังถามต่อว่าคบกับจูเนียร์มีความสุขไหมนางเอกก็ไม่อยากตอบคำถามเขาก็รีบเลี่ยงเข้าบ้านไปแล้วก็มานอนดูรูปถ่ายที่ถ่ายคู่กับจูเนียร์อดคิดถึงคำพูดของเจบีไม่ได้ว่าเธอมีความสุขจริงไหมนะ รุ่งเช้าเมื่อจูเนียร์โทรมาบอกว่าจะมาหาเธอที่นี่ เธอจึงได้รีบไล่หนุ่มๆออกไป จูเนียร์เตรียมของกินมาให้นางเอกเพียบ เรียกว่าแก้ตัวเรื่องเดทเมื่อวาน ที่เขาทำให้เธอแทบไม่ได้กินอะไรเลย ทั้งคู่ป้อนอาหารกันอย่างหวานแหวว แต่ในใจของนางเอกก็แอบคิดถึงตอนที่เธอนั้นกินข้าวกับเจบีนางเอกก็ปลื้มปริ่มมากที่จูเนียร์นั้นดีกับเธอขนาดนี้ จูเนียร์ก็บอกว่าเขารู้สึกชอบคำพูดของนางเอกนะ ที่บอกว่าเขาใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่น หลังจากกินเสร็จเธอยังพาเขามาชมรถบ้านของเธอด้วย จนจูเนียร์หยิบหนังสือออกมา แล้วก็ทำเศษกระดาษตก เมื่อนางเอกเห็นเศษกระดาษจึงได้หยิบมาดู มันคือวิธีฝึกกล้ามเนื้อแบบต่างๆที่ JB นั้นหาข้อมูลมาเพื่อเธอแถมยังนึกถึงบัตรคอนเสิร์ตเต้นขึ้นมาได้เธอจึงตัดสินใจจะไปดูคอนเสิร์ตทันทีเพราะจำได้ว่านัดกับ JB เอาไว้ JB ที่มารอนางเอกนานแล้วคิดว่าเธอคงไม่มาแล้วเขาจึงทิ้งตั๋วแล้วก็จากไปนางเอกรู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอคิดยังไงกับ JB เขาเป็นคนที่คอยห่วงใยเธอมาตลอดคอยอยู่เคียงข้างเธอแต่เมื่อมาถึงก็สายไปแล้วเพราะคอนเสิร์ตจบไปแล้วนางเอกจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจที่เธอมาช้ารุ่นพี่นักเต้นคนดังนึกสงสารนางเอกจึงได้ช่วยเธอประกาศตามหาคนที่เธออยากเจอผู้คนก็กรูกันเข้ามาเพื่อฟังว่าเป็นใครนางเอกได้บอกชื่อเขาบรรยายลักษณะต่างๆตัวสูงๆตาตี่นั้นเป็นเสน่ห์ของเขาเลยล่ะถึงจะดูเย็นชาแต่ข้างในนั้นอบอุ่นลึกซึ้งเขาเป็นห่วงเธอมากแต่เธอกลับไม่เคยเห็นค่าเขาเลยเขาเป็นคนสำคัญมากสำหรับเธอ JB ที่ได้ยินนางเอกพูดแบบนั้นก็เดินเข้ามาหาเธอนางเอกถามว่าเธอมาสายไปไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรยังไงเธอก็มาแล้วพร้อมกับยิ้มให้เธอระหว่างนั้นจูเนียร์ก็แอบมองทั้งคู่อยู่ด้วยแล้วจู่ๆนางเอกก็เป็นลมหมดสติไปเมื่อนางเอกออกจากโรงพยาบาลก็เจอ JB ที่มารอเธอด้วยความเป็นห่วงเธอก็บอกว่าเธอไม่เป็นอะไรแค่เหนื่อยมากตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว JB ก็ค่อยสบายใจขึ้นเมื่อกลับมาถึงรถบ้านนางเอกก็นอนร้องไห้คิดถึงแม่ตอนนี้หมอบอกว่าโรคของเธอนั้นกำลังลุกลามอีกไม่ช้ามันจะลามไปทั่วร่างกายเธอเพิ่งรู้ว่าเธอชอบ JB มากแต่เธอกลับไม่มีเวลาอีกแล้วเธออยากอยู่ดูแลเขาและอยากเต้นกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายนางเอกจึงได้ขอให้แม่ช่วยเธอให้เธออดทนอยู่ให้นานกว่านี้จนถึงวันประกวดต่อมานางเอกก็ได้มาบอกความรู้สึกจริงๆให้จูเนียร์รู้ว่าเธอไม่ได้ชอบเขาแบบนั้นตอนนี้เธอมีคนที่ชอบจริงๆแล้วจูเนียร์บอกให้เธอหยุดพูดแล้วขอให้เธอนั้นชอบเขาต่อไปแค่ชอบไปเรื่อยๆได้ไหมนางเอกเลยบอกไปตามตรงว่าเธอชอบ JB จูเนียร์ก็ดึงดันว่าไม่เป็นไรขอให้นางเอกนั้นอยู่ข้างๆเขาก็พอแต่นางเอกก็ปฏิเสธเขาทำให้จูเนียร์รู้สึกเสียใจมากต่อมานางเอกและหนุ่มๆทั้ง4คนก็ขมักเขม้นขยันซ้อมกันอย่างจริงจังมากเพราะใกล้ถึงวันประกวดเข้ามาแล้วและก่อนวันซ้อมวันสุดท้ายนางเอกกับ JB ก็ออกไปเที่ยวด้วยกันเรียกได้ว่าไปเดทกันอย่างหวานแหววแม้ไม่ได้ใส่เสื้อคู่ใส่รองเท้าคู่ก็ยังดีเป็นโมเมนต์คู่รักบอกเลยว่าหวานฟินเฟอร์มากด้านเจนนี่ได้มาแอบดูแจ็คสันเต้นเธออดถามไม่ได้ว่าเขาสนิทกับนางเอกไหมเขาก็บอกว่าสนิทเธอจึงถามต่อว่าแล้วกับเธอล่ะเขาก็บอกว่าเธอคือคนที่ฉันชอบยังไงล่ะพูดแล้วก็แอบเขินมองโน่นมองนี่ต่อมานางเอกและ JB ก็ไปถ่ายรูปด้วยกันในสตูดิโอเล่นเปลี่ยนชุดฮีโร่กันไปหลายชุดอย่างสนุกรวมถึงชุดแต่งงานด้วยที่ทำเอาชวนจิ้นฟินมากแต่ในใจของนางเอกนั้นกลับคิดว่าเสียดายที่เธอไม่มีโอกาสอยู่ให้นานกว่านี้และขอบคุณเขาที่คอยอยู่เคียงข้างเธอต่อมาแจ็คสันก็มาเที่ยวกับเจนนี่แต่เธอก็ต้องรีบกลับไปซ้อมเต้นและบอกว่าจะต้องเอาชนะนางเอกให้ได้เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากแม่ แจ็คสันก็บอกว่าเหตุผลแค่นี้เองเหรอ ส่วนเขาที่มาเต้นเพราะว่ามันสนุกดี การเต้นทำให้มีความสุข แล้วก็ชวนเธอเต้นด้วยนางเอกกับ JB ก็ยังมีโมเมนต์สวีทจูบกันหวานๆตรงริมสะพาน เมื่อกลับถึงบ้านเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์จัดเลี้ยงฉลองกันก่อนวันประกวด ทั้งหมดใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข รุ่งเช้าหนุ่มๆก็ไปเตรียมตัวที่สถานที่จัดงานก่อน ส่วนนางเอกที่กำลังจะตามไปก็เจอเข้ากับจูเนียร์ที่มาดักรอเธออยู่ แล้วบอกความจริงว่าหนุ่มทั้ง4คนไม่ใช่มนุษย์ ที่จูเนียร์ตัดสินใจบอกนางเอกก็เพื่อจะให้นางเอกนั้นคิดทบทวนและเปลี่ยนใจมายอมรับในตัวเขา เมื่อนางเอกทบทวนเหตุการณ์ต่างๆ ก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด จึงรู้แล้วว่าพวกเขาคือตุ๊กตาผู้พิทักษ์ของเธอ และลังเลว่าเธอควรจะไปประกวดเต้นดีไหม JB ออกไปตามหานางเอกก็ไม่เจอ จนสุดท้ายเมื่อใกล้ถึงเวลานางเอกก็มา และเธอได้บอกกับ JB ว่าไม่ว่านายจะเป็นใครมาจากไหน ยังไงเธอก็ชอบอยู่ดี การประกวดผ่านไปหลายทีม ทีมของเจนนี่ก็เต้นออกมาได้ดีมากๆ และเมื่อเต้นเสร็จแจ็คสันก็อดชมเธอไม่ได้ และเจนนี่ยังบอกให้นางเอกนั้นทำให้เต็มที่อีกด้วย มีซอนได้ถามเจนนี่ว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม เจนนี่ตอบว่าไม่สำคัญหรอก เพราะเธอทำเต็มที่แล้ว และมีความสุขกับมันมาก ดูเหมือนเจนนี่จะคิดได้แล้ว และคลายปมในใจของตัวเองได้สักที แล้วก็ถึงคิวของทีมนางเอก ทั้ง4หนุ่มออกมาเต้นวาดลวดลายกันอย่างพริ้ว เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวนางเอกก็ออกมาเต้นกับหนุ่มๆได้อย่างน่ารัก เมื่อการแสดงจบลงนางเอกก็เป็นลมหมดสติไป แต่แล้วนี่ก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นค่ะ เพราะเธอและทีม JB รวมถึงวงก๊อตก็ออกมาเต้นด้วยกัน เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์คนดูอย่างสนุก เป็นโชว์สุดพิเศษจริงๆ ซึ่งงานนี้จูเนียร์และเพื่อนๆก็ยอมช่วย JB โดยบอกว่าเพื่อสร้างความทรงจำดีๆยังไงล่ะ เพราะนี่จะเป็นเวทีสุดท้ายและได้ขอโทษ JB และเพื่อนๆกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วย แถมยังชมว่าพวกนายเป็นผู้พิทักษ์ที่เท่จริงๆ JB ก็ได้ฝากให้จูเนียร์ดูแลนางเอกด้วย ทุกคนโชว์เต้นครั้งสุดท้ายให้นางเอกอย่างมีความสุขจนน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา เมื่อการแสดงจบลง หนุ่มทั้ง4คนจึงคิดจะบอกความจริงกับนางเอกว่าพวกเขาคือใคร แต่นางเอกก็บอกว่าเธอรู้แล้วว่าคือผู้พิทักษ์ของเธอนางเอกขอบคุณพวกเขาที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอด แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ เมื่อเธอหลั่งน้ำตาแห่งความสุขออกมา ร่างของพวกเขาก็สลายไป เมื่อเห็นแบบนั้นนางเอกรีบบอกให้ JB อย่าไป เขาก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะ เขาไม่เคยจากเธอไปไหน ต่อไปจะอยู่ข้างๆเธอตลอดไป แล้วก็จูบลานางเอกแล้วร่างของเขาก็สลายไป นางเอกได้แต่ยืนร้องไห้คิดถึงพวกเขา จูเนียร์เอากล้องวิดีโอมาคืนนางเอก เป็นสิ่งที่ JB ฝากไว้ให้ นางเอกจึงได้ถามว่าทำไมไม่บอกเธอว่าพวกเขาจะหายไป จูเนียร์ก็บอกว่าพอรู้ว่านางเอกจะเลือกอะไร ถ้าเจ้านายอย่างเธอตาย พวกเขาก็จะได้เป็นมนุษย์ แล้วพวกเขาจะมีความสุขเหรอถ้าเธอเลือกแบบนั้น นางเอกเลยตอบว่าเรื่องตุ๊กตาเป็นผู้พิทักษ์ทำไมไม่บอกเธอด้วย เขาก็บอกว่า ก็เพราะไม่อยากให้หัวใจเธอเจ็บปวดไปมากกว่านี้ ความเจ็บปวดของคนที่ยังอยู่เขาเข้าใจดี ถึงวิธีมันจะต่างกัน แต่เขาก็อยากให้เธอมีความสุข ต่อมานางเอกก็ได้อ่านการ์ดที่ JB นั้นเขียนเอาไว้ โดยสารภาพรักกับเธอ และบอกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนั้นมีความสุขมาก นางเอกได้ขอให้ผู้พิทักษ์ของเธอนั้นจากไปอย่างมีความสุข แล้วตุ๊กตาทั้ง4ตัวก็หายไปจากนางเอก1 ปีผ่านไปนางเอกมายืนคิดอะไรเพลินๆ จูเนียร์ก็เข้ามาทักทายเธออย่างสนิทสนม พร้อมๆกับการปรากฏตัวขึ้นของอีกหนึ่งหนุ่ม นั่นคือ JB หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็สำหรับคนที่ชอบวง GOT นะคะ รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้ฟินหนักมากจ้า อย่าลืมไปหามาดูกันนะคะ